ตลกอาวุโสต้องเช่าบ้านตัวเองอยู่ จากไปสามวันถึงมีคนมาพบร่าง ภาพจำของเราที่มีต่อนักแสดงตลกอาวุโสท่านนี้ คือชายชราร่างสูงโปร่ง ผมหงอกขาวโพลน ไว้หนวดปกริมฝีปาก สีขาวไม่ต่างจากเส้นผม มักแสดงเป็นตัวประกอบ หรือตัวตลกคู่กับอดีตภรรยา ป้าตุ่มหรือป้าเขียดนภาพรหงสกุลบ่อยๆ ด้วยบทของชายชราที่กลัวเมียจับใจ สร้างรอยยิ้มให้ผู้ชม และเป็นสีสันของทั้งหนังและละครมาอย่างยาวนานหลายสิบปี คาแรคเตอร์ประจำตัวก็จะรับบทแบบซื่อๆเซ่อๆ สวมหมวกเป็นประจำ และยังเป็นนักแสดงรุ่นใกล้ๆกับป๋าต๊อก หรือล้อต๊อกสวงทรัพย์สำรวย มีผลงานมากมายกว่า สองร้อย เรื่อง ทั้งหนังและละคร และบทบาทหนึ่งที่ทำให้ทุกคนยังจำได้ก็คือ บทลุงเชย ในหนังเรื่อง สามเกลอ พลนิกรกิมหงวน เมื่อถึงบั้นปลายชีวิต ใช้ชีวิตเพียงลำพังในบ้านพัก ห้วงยามที่น้ำท่วมใหญ่ ได้จากไปนานถึงสามวัน ถึงมีคนมาพบร่างไร้วิญญาณ ที่กำลังเปลี่ยนสภาพไปมากแล้ว วันนี้เราขอย้อนรอยชีวิตของตลกอาวุโส นักแสดงผู้เรียกเสียงหัวเราะให้กับเรามาอย่างยาวนานท่านนี้ ลุงโกร่งกางเกงแดง ด้วยความอาลัยรักและเคารพยิ่งครับ ลุงโกร่งกางเกงแดง มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าณรงค์รัตาพร และชื่อเล่นว่าโกร่ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บางแหล่งข้อมูลบอกว่าเกิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เคยรับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ ก่อนจะพลัดจับผลูมาเป็นพิธีกรให้กับวงดนตรีลูกทุ่งหลายต่อหลายวงด้วยกัน ภายหลังเลยมาตั้งวงดนตรีเองเสียเลย ชื่อแรกของวงก็คือ เอ็ม เอส Brand ก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นฉลามบกและพรเกษม มีสุเทพวงศ์กำแหง ชรินทร์นันทนาคร และนฤทธิ์อารี เป็นนักร้องรับเชิญประจำ ซึ่งวงดนตรีฉลามบกของลุงโกร่งตอนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมาก ความที่ลุงแกอยากหาจุดเด่นให้กับวงดนตรีของตัวเอง เลยไปตัดกางเกงสีแดง มาใส่กับเสื้อราชปะแตน จนได้รับฉายาว่าโกร่งกางเกงแดง เลยใช้ชื่อนี้เมื่อมาแสดงหนัง แต่บางข้อมูลบอกว่าที่มาของชื่อโกร่งกางเกงแดง มาจากการเข้าฉากปีนต้นไม้ในหนังเรื่องหนึ่ง แล้วดันทำกางเกงหลุดจนคนทั้งกองถ่ายเห็นกางเกงในสีแดงที่สวมอยู่ จากนั้นใครๆต่างเรียกแกว่าโกร่งกางเกงแดงมานับแต่บัดนั้น ลุงโกร่งกางเกงแดงเข้าสู่วงการทีวีก่อน ต่อมาก็ได้แสดงหนังเป็นตัวสมทบแนวตลก โดยหนังเรื่องแรกที่ลุงเล่นก็คือ เรื่องผู้ใหญ่ลีปี สองพันห้าร้อยแปด มีเพชรราชวราชเป็นนางเอก จากนั้นก็มีผลงานติดต่อกันมามากมาย โดยแสดงไปมากกว่า สองร้อย เรื่อง ด้านชีวิตส่วนตัว ลุงโกร่งแต่งงานกับป้าเขียดหรือป้าตุ่มนภาพรหงสกุล ดารานักแสดงอีกท่านของวงการ ก่อนเลิกร้างกันไป ลุงโกร่งใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังมานับตั้งแต่บัดนั้น ที่บ้านพักในเขตเทศบาลตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หลังจากเลิกรากับป้าตุ่มหรือป้าเขียดนภาพรแล้ว ก็แทบไม่มีงานในวงการบันเทิงอีกเลย ด้วยความชราภาพที่เข้ามาเยือนสังขารของแกให้ร่วงโรยไปตามกฎแห่งสัจธรรม แต่ถึงกระนั้นลุงโกร่งยังคงวนเวียนอยู่กับบรรดากองถ่ายต่างๆ ด้วยการยึดอาชีพขายของที่ระลึกให้กับเหล่านักแสดงตามกองถ่าย หรือบางครั้งมีงานแสดงนิดๆหน่อยๆ มีเข้าฉากไม่ถึงสิบนาทีก็ถ่ายทำเสร็จ พอเสร็จงานแล้ว ลุงโกร่งยังอยู่กองถ่ายด้วยเหตุผลว่าอยากอยู่ดูบรรยากาศกองถ่ายเป็นนานๆ ก่อนกลับไปใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายในบ้านพักย่านเมืองนนท์ กระทั่งวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจโทรัศมีสายวง พนักงานสืบสวน สถานีตำรวจบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าทับสามสิบเอ็ด ซอยบางม่วง สิบหก หมู่ สอง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี จึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอก สมภพ คูหาวิชานันท์ ผู้กำกับสถานีตำรวจบางใหญ่ นายพรเทพประดับพลอย นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบางม่วง มูลนิธิร่วมกตัญญู และแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ รีบรุดไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่อนข้างทรุดโทรม บริเวณโรงจอดรถมีเก๋งสีขาวสภาพเก่าใช้การไม่ได้จอดอยู่ โดยข้างรถมีศพนอนเสียชีวิตขึ้นอืด ส่งกลิ่นคลุ้ง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ นายณรงค์รัตพร อายุ แปดสิบสาม ปี หรือที่รู้จักกันดีทั่วฟ้าเมืองไทยในอดีต คือลุงโกร่งกางเกงแดง ดาราตลกชื่อดัง โดยผู้ตายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีเขียว กางเกงขาสั้นสีแดง ในตัวพบบัตรประจำตัวประชาชน และเงินสดราว หนึ่งพัน กว่าบาท บริเวณแขนขวายังมีสายออกซิเจนห้อยติดอยู่ เป็นที่น่าเวทนาแก่เพื่อนบ้านที่มามุงดู บ้านที่ลุงโกร่งอยู่หลังนี้ ลูกสาวของลุงคนหนึ่งเอาไปจำนองไว้ แต่ลูกสาวคนนี้ก็มาถูกรถชนตาย ทำให้บ้านขาดจำนองไป จนลุงโกร่งต้องเช่าบ้านตัวเองอยู่ อีกทั้งมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัว ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ ลุงโกร่งเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน มีการนำกระสอบทรายมากั้นแนวป้องกันน้ำท่วม จนมีผู้มาพบร่างลุงโกร่งนอนเสียชีวิตดังกล่าว หกเก้า Stories ขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว และขอกราบคารวตาลัยมาณที่นี้ด้วยครับ